สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC และสวัสดีพี่น้องชาวเพจชาว YouTube ครับผม สำหรับคลิปนี้มาเที่ยวไกลครับผม มาเที่ยว หน้างานอยู่อุดรธานีครับผม เป็นงานทอยครับผม เป็นงานทอย ปากบ่อ วันนี้ตักดินคันเดียวครับ เจ้าโคบุสุ TC 200รุ่น8ครับ ตักดิน ส่วนเจ้าโกบิโก้ซุปเปอร์เอฟรุ่น10กำลังดึง slope ทำคันคูครับผมโน่น รุ่น10ส่วนหน้างานอยู่อุดรธานีก็ประมาณ 200,000 คิวครับผม หน้างานใหญ่ครับผม เป็นงานของ กรมทรัพยากร เป็นงานของหลวงครับผม งาน ลอกหนองครับ เป็นงานที่ลอกหนอง ขยายหนอง ออกมาอีกครับผม จากงบประมาณของกรมโย ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมครับผม